สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลเบียอีกเช่นเดิมนะครับ อยู่ที่บริษัท ISUZU นครหลวงนะครับ สาขาธัญบุรีคลอง 10 นะครับ วันนี้เซลเบียจะพามาชมรถข้างหลังสวยๆคันนี้อีกแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเซลเบียจะพาไปรับชมทีละจุดกันได้เลยครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับที่เซลเบียกำลังพามารับชมนะครับ ก็จะเป็นรุ่น CAB4 1.9 เกรด L Auto นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 849,000 บาทครับ ตัวนี้จะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด 3 สีเลยนะครับ เป็นสีขาวคือสีนี้นะครับ สีบรอนซ์เงินแล้วก็สีเทาแลมโบนะครับ ถ้าเป็นสีเมทัลลิกก็คือจะบวกเพิ่มราคา 7,000 บาทนะครับ สำหรับตัวการดีไซน์ของตัวกระจังหน้ามีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นลวดลายแบบว่ามีลายเส้นแบบนี้นะครับ ก็คือเพิ่มความ ดุดันเท่นะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวกระจังหน้าแบบใหม่สีเทา ตัดด้วยไอตัว รังผึ้งแบบใหม่ลายใหม่แบบนี้นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้เนาะส่วนไฟ daylight ครับจะย้ายไปอยู่ด้านบน แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มีปรับสูงต่ำได้ 3 ระดับเลยในตัวของโฉม 2024 นะครับ สำหรับตัวด้านข้างครับ มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 16 นิ้วแบบนี้นะครับ เป็นลวดลายใหม่นะ ในตัวของโฉมใหม่แบบนี้นะครับ สีเงินนะครับ มาพร้อมกับโลโก้ สติ๊กเกอร์ Cab 4นะครับ ตัว กระจกมองข้างเป็นไฟเลี้ยวมีไฟ LED มาให้นะครับ ตัวเบ้ามือเปิดก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะครับ สำหรับด้านหลังนะครับลูกค้า ไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายแบบใหม่แบบนี้เป็น 3 ชั้นนะครับ ก็จะแตกต่างจากตัวโฉมของ 2023 นะครับ ก็จะเพิ่มส่องสว่างกลางคืน ได้สวยกว่าเดิม แล้วก็มีกันชนท้ายมาให้นะครับ มีกล้องมองถอยมาให้ แล้วก็เบ้ามือเปิดก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือนกันนะครับ สำหรับตัวเกรด L ก็จะมีกันชนท้ายมาให้จากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกวัยรุ่นสายซิ่งก็ส่วนมากก็จะถอดออกนะครับ เดี๋ยวเซไปพาไปรับชมบ้านภายในบ้างแล้วกันครับ สำหรับการดีไซน์ตัวของภายในเองนะครับ ก็หลักๆที่ปรับเปลี่ยนได้เห็นได้ชัดก็คือตัวหน้าจอครับ หน้าจอจะขยายเป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วครับ แล้วก็ใช้งานได้เสถียรแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็ บอกการใช้งานนะครับ ได้ดีกว่าตัวเดิมนะครับ บอกระยะองศาของรถเอียงรถได้นะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวดีไซน์สวิตช์ปุ่มเปิดมาใหม่ แล้วก็ตัวปรับคลื่นวิทยุอะไรแบบนี้มาให้นะครับ แล้วก็จุดเปลี่ยนของตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นระบบ Type C แล้วนะครับ ส่วนพวงมาลัยก็มีการดีไซน์ใหม่แบบนี้เหมือนกันครับ มีตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์ปรับเปลี่ยนลวดลายใหม่แบบนี้นะครับ สำหรับตัว Cab 4 1.9 เกรด L Auto ครับก็ตัวนี้ก็จะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้นะครับเป็นลวดลายแบบใหม่เลย ก็คือ สะดวกสบายจะแตกต่างจากตัวเกรด S นะครับก็จะคุณภาพตัวเบาะก็จะหนากว่าเดิมนะครับ มีตัวระบบความปลอดภัยมาให้เนาะ ระบบ Idling Stop ครับระบบลื่นไถลแล้วก็ระบบปรับไฟ 3 ระดับครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแบบนี้นะครับแต่ว่ายังพับมือในของเกรด L เนาะจะพับได้ ตัวพับไฟฟ้าจะเป็นเกรด Z ขึ้นไปนะครับฝั่งกระจกคนขับก็ฝั่งขึ้นลงอัตโนมัตินะครับเป็นแบบนี้เลย สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจครับก็สามารถโทรมาสอบถามนะครับกับที่ปรึกษาการขายเซลเบียร์ได้เลยนะครับหรือว่าอยากให้เซลเบียร์รีวิวรุ่นไหนอะไรยังไงก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับเซลเบียร์ยินดีให้คำปรึกษาเลยเนาะ ก็ฝากช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงแล้วกันครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามสายด่วนกันได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ 0898979862 นะครับเป็นเบอร์เซลเบียร์นะครับ สำหรับช่องทางช่องต่อมาครับเป็นช่องทางแฟนเพจแล้วกันครับพิมพ์ภาษาไทยคำว่า Isuzu คลอง 10 ปทุมธานีเซลเบียร์ครับ เข้าไปกดติดตามกดไลค์นะครับ กดแชร์กันได้เซลเบียร์มีรถสวยๆมาอัปเดตให้ลูกค้าทุกวันเลยไม่ว่าจะเป็นแคมเปญนะครับรายละเอียดรถใหม่ต่างๆเข้าไปกดติดตามกันได้เซเบียมีรถมาอัปเดตให้ทุกวันนะครับ สำหรับช่องทางต่อมาครับช่องทาง TikTok ครับลูกค้าก็พิมพ์ภาษาไทยคำว่า Isuzu Sale Beer จัดให้ครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเนาะ มีรถ มารีวิวสวยๆให้ทุกวันเลยครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นกระบะหรือว่า MU-X สามารถเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้ มีรถมาให้อัปเดตทุกวันเลยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับช่องทาง YouTube อะครับลูกค้าพิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่า Isuzu Sale Beer ครับก็จะขึ้นเลยสามารถเข้าไปกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เซลเบียร์ด้วยแล้วกันครับเซลเบียร์มีรถสวยๆมารีวิวให้ทุกอาทิตย์เลยเนาะท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกับเซลเบียร์ได้นะครับ ช่องทางสุดท้ายครับช่องทาง Google นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้นะไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดรถใหม่หรือว่าโทรเข้าศูนย์ซื้ออะไรต่างๆหรือว่าแคมเปญอะไรก็โทรมาคุยกันได้นะครับก็พิมพ์หา Google ว่า Isuzu คลอง 10 ธัญบุรีปทุมธานีครับก็จะขึ้นเลยโทรมาสอบถามกันได้เนาะ เซเบมีรถสวยๆมาอัปเดตให้ทุกวันเลยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับทุกๆช่องทางเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเซเบียขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ